สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปอยจะพาไปฝึกอ่านสะกดคำสระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น มีสระเอ นำหน้าพยัญชนะ และสระอะตามหลังพยัญชนะค่ะ สระเอะจึงมีทั้งเอและอะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอเอะเกะ จอเอะเจ ดอเอะเดะ ตอเอะเตะ บอเอะเบะ ปอเอะเปะ อเอะเอะ ขอเอะเขะ ชอเอะเชะ ผอเอะเพะ ฝอเอะเฟะ หอเอะเหะ สอเอะเสะ คอเอะเคะ ชอเอะเชะ ซอเอะเซะ ทอเอะเทะ นอเอะเนะ พอเอะเพะ ฟอเอะเฟะ มอเอะเมะ ยอเอะเยะ รอเอะเระ ลอเอะเละ วอเอะเวะ ฮอเอะเฮะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ เด็กทานข้าวเละเทะไปหมดเลยค่ะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ เด็กผู้หญิงวางของไม่ถูกที่ถูกทางหรือว่าเกะกะไปหมดค่ะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ผู้ชายคนนั้นเสียงดังเอะอะโวยวายนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝึกอ่านมาจนถึงสระเอะแล้ว อ่านเก่งกันบ้างหรือยังคะ ช่วยคอมเมนต์บอกครูปอยหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูปอยต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครูปอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ